สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พันธิพาแววโคกสูงค่ะ จะมารีวิวที่นาราคาถูกนะคะ สนใจเชิญชมได้เลยนะคะ วันนี้ราคาเซลล์เลยค่ะ ที่นาตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่นาแปลงที่นาคือเอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จ เนื้อที่สี่ไร่บ้านซินตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็คือขายยกแปลงนะคะ ก็คือสี่แสนตกไร่ละหนึ่งแสนราคานี้พร้อมโอนนะคะ เจ้าของไม่มีเวลาดูแล เนื่องจากลูกสอบปริญญาได้ ไม่มีเงินที่จะส่งเสียลูกเรียน จำเป็นต้องขายในราคาทุนนะคะ เขาซื้อมาก็ราคานี้ค่ะ ก็คือราคานี้เจ้าของยอมขาดทุนออกภาษีให้ค่ะ เพราะเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ขายไร่ละแสน ยกแปลงสี่แสนนะคะ สี่ไร่พอดีค่ะ รับชมได้เลยค่ะ อ่า ก็คือเริ่มต้นจากที่นานะคะ จากเสานี้ไปหาเสาปูนด้านในนะคะ ก็จะเลยเสาปูนไปอีกค่ะ แปลงที่ดินเป็นผืนผ้านะคะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์คือถนนดินนะคะ ถนนเนี่ยประมาณห้าเมตรนะคะ แล้วก็ถนนจะตรงไปแล้วก็ไป ชนกับรถของพนิพาที่จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ห่างหมู่บ้านประมาณหนึ่งกม หน้าหมู่บ้านเป็นถนนลาดยางนะคะ ลงจากลาดยางก็หนึ่งกมเช่นกันค่ะ ทางมาสะดวกค่ะ เพราะว่าที่นาไม่ได้ตาบอดนะคะ มีถนนถึงที่นาเลย หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ แปลงที่ดิน อ่า พัดจะให้ดูดินนะคะ ดินดีไม่มีเกลือนาไม่เค็มนะคะ ทำการเกษตรผสมผสานได้เลยค่ะ จะทำเป็นบ้านสวน เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาจะใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะคะ ถ้าไฟฟ้าไม่ถึง เพราะว่า อากาศดีมาก ดินก็ดีมาก ที่นาของเราจะไปสุด อ่า ที่เป็นแถวต้นไม้อยู่ด้านในสุดที่มองเห็นต้นไม้สูงๆนะคะ สุดแปลงที่นาคือตรงนั้น อ่า จะเป็นผืนผ้าลึกเข้าไปข้างใน แต่ว่าหน้าแปลงที่ดินก็กว้างนะคะ พัดก้าวให้ดูก็น่าจะประมาณ สามสิบ ถึงสามสิบห้านะคะ แต่คือพัดว่าประมาณสามสิบห้าค่ะ หน้ากว้าง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ พัดให้ดูด้านหน้าเนาะ พัดเดินไม่ไหวค่ะ ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ คือแปลงที่ดิน ไม่มีบ่อ เป็นดินเต็ม ไม่มีการลอกหน้าดินค่ะ ดินเดิมๆแล้วดินดีมาก อ่า สังเกตรอยสั่งข้าวนะคะ ที่นาสวยก็คือราคานี้ ไร่ละหนึ่งแสนบาท ยกแปลงสี่แสนบาท เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ สนใจติดต่อโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด หรือทักไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจทักหาพัดนะคะ ทางแชทหรือโทรหรือแอดไลน์พัดจะส่งเอกสารโฉนดให้ดูค่ะ รายละเอียดจะส่งทางแชทหรือว่าทางไลน์นะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ เอ่อขอย้ำอีกทีหนึ่งคือว่าเจ้าของที่ซื้อไว้เพื่อที่จะทำการเกษตร ลูกสอบปริญญาได้นะคะ เลยไม่มีเงินส่งลูกเรียน ก็เลยจะขายราคาทุนค่ะ ยอมขาดทุนในเรื่องของภาษีให้ คนซื้อ